เปิดวาร์ปที่แท้ไอดอลสุดหล่อคนดังคือพ่อเด็กที่ทิ้งสาวตั้งท้องจนกลายเป็นไวรัลทั่วโลกโซเชียลค่ะ เรียกว่ากลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าในโลกออนไลน์นะคะ หลังจากที่บีเบลยูทูบเบอร์ล้านซับ เจ้าของช่องบีเบลวัย 26 ปี ได้ออกมาโพสต์ภาพอัลตราซาวด์ลูกในท้องนะคะ ประกาศตัวว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว พร้อมกับข้อความเปิดใจค่ะบอกว่าฝากทุกคนเนี่ยช่วยเป็นกำลังใจให้คุณแม่มือใหม่และก็ baby ตัวน้อยของเบลด้วยนะคะ เบลเนี่ยขอความร่วมมือไม่พูดหรือว่าอธิบายอะไรเกี่ยวกับฝ่ายชายไปมากกว่านี้หากไม่มีความจำเป็นจริงๆ เบลเลือกที่จะเดินหน้าต่อโดยไม่กล่าวโทษใคร เพราะเวลานี้ลูกคือสิ่งสำคัญที่สุด ตอนนี้เบลต้องการโฟกัสตัวเองและลูกเท่านั้น ขอบคุณทุกคนที่อ่านจบถึงตรงนี้นะคะ ปล.ตอนนี้เบลมีความสุขมากๆค่ะ ไม่ต้องห่วง โดยในโพสต์ดังกล่าวนะคะ บีเบลได้ลงข้อความเล่าด้วยว่า สวัสดีค่ะ ตอนนี้ในเบลตั้งครรภ์ได้สักพักแล้ว และใช่ค่ะ เบลตัดสินใจเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวตั้งแต่วันที่เบลรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ ความรู้สึกในตอนนั้นคือ ถึงเวลาของเราแล้วสินะที่จะได้เป็นแม่ เบลเชื่อเสมอว่าการมีลูกเป็นเรื่องของโชคชะตา และสำหรับเบล เด็กคนนี้คือของขวัญที่มีค่าที่สุด แม้จะต้องเสียสละตัวเองแล้วชีวิตต่อจากนี้เพื่อเขา เบลก็ไม่รู้สึกเสียดายเลย สุดท้ายเบลได้เรียนรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะคู่ควรกับความรักและความไว้ใจที่เรามอบให้ การเดินออกมาวันนี้คือการเลือกตัวเอง และเลือกสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตก็คือลูก เบลอยากมีความสุขและสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับลูก เพราะว่าเบลเชื่อว่าทุกอย่างส่งผลถึงเด็กโดยตรง จนถึงวันนี้ทางฝ่ายชายและครอบครัวยังไม่ได้แสดงเจตนารับผิดชอบใดๆอย่างชัดเจน ทั้งที่มีการพูดคุยและก็นัดเจอกันหลายครั้งแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาเบลและครอบครัวก็พยายามเต็มที่มาตลอด พยายามใจเย็น เปิดโอกาสให้ได้พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา แต่ก็ยังไม่ได้รับความชัดเจน เบลจึงขอเลือกที่จะปล่อยวาง เบลโชคดีมากๆที่มีครอบครัวเพื่อนและก็คนรอบข้างที่ดีมากๆ ที่อยู่เคียงข้าง support ทั้งความรู้สึกและหลายๆอย่างมาตลอด ในช่วงเวลาที่ยากที่สุด มันมีความหมายกับเบลมากจริงๆ นอกจากนี้ใน TikTok ของเบลก็ได้มีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยระบุข้อความบอกว่าเขาว่ากันว่าความลับไม่มีในโลกและความลับของเราก็คือเราท้องได้สักพักแล้ว แล้วก็กำลังจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว คนที่บอกจะไม่ทำให้เราเสียใจในวันแรก กลายเป็นคนที่ทำให้เราเสียใจที่สุด ถึงอย่างนั้นเรารักลูกมาก ตั้งแต่วันที่รู้ว่าท้องก็ดีใจมากๆ เด็กคนนี้คือของขวัญที่มีค่าที่สุด ในบทเรียนนี้ต่อไปจะโฟกัสแค่ตัวเองกับลูกเท่านั้น ขอบคุณตัวเองที่เข้มแข็งมาจนถึงวันนี้ อะไรที่ทำให้เราไม่มีความสุข ถึงเวลาที่เราต้องยอมปล่อยบางอย่างเพื่อให้มีความสุขและสิ่งที่มีค่ากว่าค่ะ โดยหลังจากที่บีเบลนะคะเปิดใจผ่านคลิป เบลกำลังจะเป็นคุณแม่ค่ะ ก็มีเสียงให้กำลังใจ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ แฟนคลับจำนวนมากนะคะ แล้วก็เพื่อนในวงการอย่างโฟอีฟ จันจิ ไซซีส่งกำลังใจกันอย่างอบอุ่น แต่ก็มีบางคอมเมนต์ค่ะที่เข้ามาตัดสินเธอ อย่างเช่นว่าทำไมไม่ไปเอาออกล่ะ หรือว่าทำไมไม่ป้องกันเองและจะไปโทษใคร เรียกว่าคอมเมนต์เนี่ยค่อนข้างจะใจร้ายเลยนะคุณผู้ชม กับผู้หญิงคนนึงนะคะที่ตัดสินใจนะว่าจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นโลกทั้งใบให้กับลูกของเธอ แล้วก็เริ่มมีคนไปขุดค่ะ ว่าพ่อของเด็กผู้ชายคนนั้นเป็นใครค่ะซึ่งหลังจากที่บีเบลนะคะประกาศเรื่องดังกล่าวในวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็เป็นวันเดียวกันค่ะกับที่ค่ายเพลงค่ายหนึ่งนะคะ ประกาศยุติบทบาทของเด็กฝึกในค่าย ให้เหตุผลว่าอีกฝ่ายเนี่ยมีความรับผิดชอบส่วนตัวที่ต้องไปจัดการอย่างเร่งด่วน มีผลตั้งแต่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นไป จะมีการโยงกันนะคะว่าหนุ่มรายดังกล่าวเนี่ยคือพ่อของเด็กในท้องของบีเบลหรือเปล่า โดยในวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ค่าย M Choice Music ค่ะ ออกมาประกาศว่าตีหรือว่า ทีเคธนกฤตทรัพย์ทวีวศิน ได้ยุติบทบาทการเป็นศิลปินฝึกหัดของค่าย เนื่องจากมีเหตุผลและก็ความรับผิดชอบส่วนตัวเร่งด่วนที่ต้องจัดการให้เรียบร้อย ซึ่งทาง M Choice Music เห็นสมควรแล้วก็เคารพการตัดสินใจของ ทีเค ในครั้งนี้ โดยมีผลตั้งแต่วันที่ออกประกาศเป็นต้นไป พร้อมกับขอขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่มีให้ แล้วขอให้ ทีเค ประสบความสำเร็จในทุกเส้นทางที่ตั้งใจในภายภาคหน้า ซึ่งเรื่องนี้ทางเจ้าตัวยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวใดๆนะคะ สุดท้ายแล้วยังไงก็คงต้องรอเจ้าตัวเนี่ยออกมายืนยันกันก่อนค่ะ